หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอด ออกให้ความรู้การดับเพลิงขั้นต้นแก่ครูนักเรียน สถานรับเลี้ยงเด็กบัยติมอนเตสซอรี่ค่ะ
นายไตรศักดิ์บุญยเสรณีประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดพร้อมนายทวีวงศ์อมาตยกุลสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดในการออกจัดกิจกรรมให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องสาธารณภัยการป้องกันการแก้ไข การเฝ้าระวังอัคคีภัยให้กับสถานรับเลี้ยงเด็กบัยติมอนเตเซอรี่ตั้งอยู่ที่ 17/62 ถนนสมัครสภการตำบลแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตามคำร้องขอความอนุเคราะห์โดยการจัดให้มีการดับเพลิงเบื้องต้นและการใช้ถังเคมีดับเพลิงมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ถังดับเพลิงเคมีการใช้อุปกรณ์เครื่องมือการดับเพลิงและบรรเทาสาธารณภัยการเลือกใช้ความปลอดภัยการแนะนำอุปกรณ์ชุดผจญเพลิงเป็นต้นรวมถึงให้ครูและนักเรียนได้เรียนรู้อุปกรณ์ประจำรถดับเพลิงการใช้สายฉีดน้ำดับเพลิงทั้งนี้ทางด้าน ประธานสภาเทศบาลได้ทำการมอบหน้ากากอนามัยให้คณะครูและนักเรียนสำหรับป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกด้วย